สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนคิดเลขในใจนะ ให้นักเรียนนะคะเตรียมสมุดขึ้นมา จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนเลขข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ไปจนถึงข้อ 10 เลยนะคะ จากนั้นหลังเส้นสีแดงนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าตอบ ตอ บ ตอบนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำกันนะคะ ข้อ 1 3 รวมกับ 5 เป็นเท่าไหร่ 3 รวมกับ 5 เป็นเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนนะทำเหมือนเดิมเลย คือเอาเลขมากไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจากเลขมากในที่นี้ก็คือเลข 5 นะคะ ต่อจาก 5 ก็จะเป็น 6 7 8 ตอบ 8 นะคะ ให้นักเรียนเติมเลข 8 ลงไปตรงหลังคำว่าตอบแบบครูเลยนะคะ ต่อมาในข้อ 2 1 รวมกับ 6 เป็นเท่าไหร่ 1 รวมกับ 6 เป็นเท่าไหร่ ให้นักเรียนนะคะนำเลข 6 ไว้ในใจ จากนั้นนะคะ ชูขึ้นมา 1 นิ้ว 6 รวมอีก 1 เป็น 7 นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบก็ใส่ตรงหลังคำตอบตอบได้เลย ข้อ 3 4 รวมกับ 3 เป็นเท่าไหร่ 4 รวมกับ 3 เป็นเท่าไหร่ ให้นักเรียนนะคะนำเลข 4 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจาก 4 แล้วเป็น 5 6 7 เมื่อนักเรียนได้คำตอบก็ใส่ลงมาเลยนะคะ ต่อมาในข้อ 4 2 รวมกับ 5 เป็นเท่าไหร่ 2 รวมกับ 5 เป็นเท่าไหร่ ให้นักเรียนนะคะนำเลข 5 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 2 นิ้ว 5 แล้ว 6 7 ได้ 7 อีกแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนใส่เลข 7 ลงไปตรงหลังคำว่าตอบตอบ ข้อ 5 3 รวมกับ 6 เป็นเท่าไหร่ 3 รวมกับ 6 เป็นเท่าไหร่ ให้นักเรียนนำเลข 6 ไว้ในใจนะคะ จากนั้นชูขึ้นมา 3 นิ้ว 6 แล้ว 7 8 9 ได้คำตอบว่า 9 นักเรียนก็ใส่เลข 9 ลงไปนะคะ จากนั้นในหน้าต่อมาเป็นการคิดเลขในใจเหมือนเดิมแต่เป็นข้อ 6 7 8 9 10 นะคะ 5 ข้อนี้นะคะ คือตั้งแต่ข้อ 6 ถึงข้อ 10 นี้ ครูให้นักเรียนนะคะ ลงมือทำด้วยตัวเองนะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูทางไลน์เหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะตรวจให้นะคะสำหรับการคิดเลขในใจในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ